เรียบร้อยบ่
เรียบร้อยเรียบร้อย
โอ้เรียบร้อยทุกคนอุ้ยสิวฮะนี่
แล้วก็มานอนแล้วก็เย็นเอานะเบ้อ
เออ แต่มันทุกคนเลย จุบ
ไปข้าวนำกันเด้อ
หน้าบ่น Larnoy กับบ่ไหลไปยามพี่ สบายดีทุกคนสบายดีตอนค่ำคือเก้าเนาะมื้อนี้กลับมาพบกับ Larnoy saoputhai ตัวดำคือเก้า มื้อนี้นี่เฮาสิไปก้านปลาทุกคนเอ้ยไปกับน้อง3คน ไปก้านปลาเหือหน้าแคมหน้าเฮานี่แหละทุกคนเอ้ยแคมเฮินเฮานี่แหละ ไปลองเบิ่งนะว่าสิมานหรือบ่มานป้าทุกคนไปเบิ่งนำกัน ไปนำสาวตุลากับบ่ลิงทุกคนเอ้ย
สบายดีทุกคน
สวัสดีทุกคน
เอาสีไปก้านปลาเอ้ยฮานะวันนี้นะ
ไปทุกคนไปลุ้นนำกันว่าสิมานหรือบ่มาน Larnoy การกับโบลิงมื้อนั้นน่ะมานปลาคอใหญ่ทุกคนเอ้ย มื้อนี้ก็สิมานหรือบ่ออกปลาคอใหญ่
บ่มาได้เบิ่งใจมาบี
เบิ่งนะบีบโบลิงทุกคนน้อยเด้
เบิ่ง
<laughs> นี่บีบเฮา น้ำใสๆอยู่ทุกคนเอ้ยแต่ว่าบ่มีปลา บลิงกับสาวตัวยากอะจะพูดทุกคนเลย การอยู่เฮอลุมพุ ปลาคอทุกคน ปลาคอปลาคอ ไปได้ทุกคน ไปแล้ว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  เฮาการอยู่เฮอหน้านี่บ่มานจักโตทุกคนเอ้ย มานนั่นเห็นนั่นปลาคอกับปลาเข่งสองโตบ่เคยยิงทุกคนเอ้ย บ่ได้ซ้ำ หาจะรอดลงไปการท่านี้บัดนี้ทุกคนเอ้ย รอดลงไปการห้องนี่ ปลาเข่งปลาเข่งทุกคน
มันโดน โอ้ยหยุดหยุดหยุด โดนมาอยู่นี่ อยู่นี่
สิเด้อ ตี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 
ยังไงยังไงนะไอ้ปอยผู้ป่านะ ขนาดสักแล้วนะยังไง ยังไงอย่าไป
ถือบ่
ที่อยู่แล้วจ้ะ เดือนน่ะแม่น่ากูใส่มันไปเลย
นี่ตึ๊ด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 มาหมดดู ตึ๊ดตึ๊ดอยู่
เปิดไม่แวว
ตึ๊ดตึ๊ดอยู่ใด
แต่ว่าเอ้ยยังประมาณ
นี่อ้าว
บ่มียำ
บ่ถือทุกคน ตึ๊ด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 โอ้
ตึ๊ดตึ๊ดไปละ
บ่ถือปลาเข่ง
เรียบร้อย
บ่เรียบได้บ่ถือ
เฮ้อเฮานี่
สาวตุลาเพิ่นโค้มเบิดทุกคนเอ้ยเบาดีพร้อมเบาดีมาตามหลังทุกคน สบายดีกล้องดูบ่ดี
สบายดีทุกคน
บ่ดีมาตามหลังทุกคนเอ้ย
เอาพามอก
เห็นละน้อยกับน้องละน้อยมาแล้วกับเพิ่นก็มาตามหลัง ไป
เห็นมันก็ดีมันยิ่งแล้วมันบนไปไก่
มันรีบเก่งปานนี้ปลาเข่งน้อย
มันจะเอาพาปกเสือทำบ่ได้
เจออะไรปลาคอทุกคนปลาคอ เรียบร้อยบ่
เรียบร้อย
โอ้เรียบร้อยทุกคนอุ้ยสิวฮะนี่
กดมาแล้ว
โอ้มาทุกคน
เรียบร้อย
ห่างกับมันไปตัวนึงทุกคนเลย เบลลิ่งเห็นปลาคอทุกคนเจอเบลลิ่งยิ่ง โอ้ ไปเลยทุกคนไปเลยเบลลิ่งยิ่งบททื่อทุกคนโอ้ยเบลลิ่งเฮ็ดบ่หมานเลยทุกคนพลานทุกคนเอ้ยบททื่อสกมานปลาคอตัวนึงทุกคนเลย
บด
โอ้ยไกลบ่ มันรอดตุลามันไม่รอดกลางโอ้พูดได้แล้ว
นี่ ได้ หาดพุดเอาละ
เอา
เลือกบูจับเอา
อุ้ย หาดปุดไปแล้วทุกคน ทื่อสิทื่อมันทื่อบ่หลาย โอ้
โอ้
เสียดายดิ
เอาคนนึงก็
จำตัวเขาได้นั่นลิงเนาะ
บูจับเอางมเลยงมมาโลด
เออบ้าเธอน่าจะงมเอา
ยิ่งได้เลยงมมา
เห็นแล้วทุกคน สาวตุลาจะยิ่งแล้วตัวนี้นะ
แม่ไปเขาพูดละ
ไปละ
เอ้ยเราดีดู
เออช่วงอัดคลิปนะไปเนาะ
เยอะแล้ว
เฮ้ยมาล่ะไปทุกคนเดี๋ยวชอบเยอะอัดเอานะไปล่ะปากกะ บ่ได้จำ
ไม่ได้
ตอนนี้ห้าวก็รอบมือแล้วทุกคนเอ้ย บ่หมานมื้อนี้นะ ได้ปลาคอตัวหนึ่งละน้อยนะ เมื่อสิเย็บเบิ่งคองกันสาวตุลาน้องละน้อยทุกคนว่าสิหมานบ่
นี่จะได้บุกไปร้านนะ
เชื่อ เยี่ยมทุกคน โอ้สาวตุลาเพิ่นหมานปลาเข่งตัวหนึงทุกคน นะ
เบิ่งของบอลลิงได้บ่
ของบอลิงเด้หมานบอลิง บอลิงหมานสิเด้อ
เอาข้างลง
โอ้บอลิงกับมันปลาเข่งตัวนึงสิเด้อบอดีมาบ้านเยี่ยมมึงดูคลองนะบอดี มันป่าพี่เลอ มือ
หมดแล้วเลย
ถ้าเยี่ยมของบอดีคนบอดีสิมานป่าพี่เลอเปิดบอดีนะเอามีดได้ทุกคนเลยเนี่ย บอดีเพิ่นโอ้บอดีเพิ่นมันปลาเข่งหลายได้ทุกคนโอ้เก่งกว่า Larnoy อีทุกคนบอดีเพิ่นน่ะนะ
เฮ้ยบักได้เฮ้ย
บอดีมันปลาเข่งปลาหลายโตทุกคน
เก่งเลย
บอดีเพิ่นนั่นเอามีดฟันเอาทุกคนเลย
น่าดิ
เก่งเก่งเก่งบอดีเนาะ มาหลายกว่าหมู่บอดีบอลิงกับตัวนึง สาวตุลากับตัวนึง Larnoy กับตัวนึงใบบอดีเพิ่นอู้ได้ปลาเข่งปลากระหลายทุกคนเลย
มึงรู้ได้ว่ามึงได้
ตอนนี้ค่ะก็มาเพื่อได้ทุกคนเลย เป็นบางมื้อนะ บางมื้อกับมันบางมื้อกับบ่มันทุกคนเลยมื้อนี้บ่มันเฮาสิไปหาอาบน้ำในนอนบัดนี้กะ ตอนนี้ก็เช้าแล้วทุกคนเลยเฮาอันนึ่งข้าวนึ่งน้ำแล้วแล้วก็เฮาสิมาหยาบเบิ่งโซนเมื่อคืนนี้นะฝนตกทุกคนเอ้ยตกแต่ก็บ่แห้งไปเลย มาลุ้นนำกันทุกคนว่าสิหมานบ่หรือแน่เลย ครึ้มเด้ทุกคนเอ้ยครึ้มฝนอยู่มื้อนี้ก็สิตกอีกแล้วบ่จัก เฮามายามกับน้องทุกคนเอ้ยยามเบิ่งดูล่าถือบ่
บ่ซื้อ
เด้อ บ่ถือทุกคนเลยขอซ้อนก็หักมาละ ไปรุ่นด่างต่อไปทุกคนเอ้ยว่าสิมานหรือบ่ได้เลย ด่างอยู่พูดทุกคนเลยอยู่ด้วยแคมผายพูแคมมันหนองบอน Larnoy ไปงมหอยมื้อนั้นแหละ นะทุกคนฝอยฝอยมาอีแล้วฝนนะ ฝนตกมาอีแล้ว สาวตัวหาเพิ่นยางก่อนนะทุกคน มากับน้องนะมื้อนี้นะ มาหยาบกับน้อง ฝนยิบยิบยิบมาแล้วทุกคนเลย เฮาเสืออยู่บนทางน้ำไหลเอง แต่ไผ่เฮาลงมานี่ทุกคนเลยยามมาดูล่ะถือบ่ เยอะน้องยามเบิ่งทุกคน
บ่ซื้อ
บ่ถือบ่ บ่หมานซ้ำทุกคนเลย อู้ฝนแห้งมาแล้วมืดเด้มานี่นะโอ้ฝนตกแล้วทุกคน มาเถิดแล้วกาพอดีฝนห้ามทุกคนเลยฝนห้ามบ้านทางมาบ่พอเถินซ้ำ ฝนตกกากๆมาแล้ว เฮามาแต่ยามโซนซอยข้าวแล้วแล้วเฮาก็สิมานึ่งมาอื้อบัดนี้ทุกคนเลยยามซ่อนกับบ่มานซ้ำบ่ได้จักโต มาอื้อเฮามาแต่หน้ามื้อนั้นแหละ เฮาว่าสิเฮ็ดโตหวานแต่ว่าบ่มีน้ำตาลทุกคนเลยก็บ่ได้เฮ็ดซ้ำมาสิมานึ่งเอาวันนี้นะคน มาอื้อครับ เป็นตะมันน่ะดิทุกคนเลยบิดเบล เฮาว่าสินึ่งมื้ออยู่เฮือนทุกคนเอ้ยบ่ได้นึ่งซ้ำเฮาออกไปนึ่งอยู่หน้าบัดนี้เนี่ยตอนนี้เฮาก็มาฮอดหน้าแล้วทุกคนเอ้ยเฮาสิมาจุไฟก่อนฟืนเปะบ่อยู่ลุกฟืนเปะทุกคนเอ้ยนะควันกุ้มๆอยู่บ่อยู่ลุกไปเลยล้างเทงโหทุกคนเอ้ยหาดบ่ได้นะกระโปงกระป่งอยู่น่ะหยาดพะลาบพะลาบลงมาอยู่ฝนตกเมื่อเช้านี่โอ้สิมาผ่ามาอือก่อนมีทุกคนเอ้ยค้างมื้อนึงไว้เด้พอดีผ่ามาอือแล้วพอดีมื้อนึงโหนเหนียวดิแต่มันทุกคนเลยจุบผ่าได้เฮาก็มาเอาจือออกทุกคนเลยเอาจือมันออกจือมันบ่แซ่บมันจางพ่อบ่แม่เอามาคือหัวฉันเนาะอันนี้เนาะอ่ะโลดล้างน้ำแล้วก็นึ่งเอ้ยโหมัน <laughs> โหมันก็เอา บ่มีอันกึดซ้ำ เอาถ้วยเนาะเอาถ้วยกึดเอา เรียบร้อย วิวงามทุกคนเลยครึ้มฝนอยู่ตก อายขึ้นเลยทุกคน อายชิชุยขึ้นเลยหนึ่งมือเขากะ นึ่งมาอื้อปลาไว้แล้วกะเฮาสีแม่ยายโง่ยายควายก่อนทุกคนเอ้ย นะโง่กะนอนละ เฟิงมีอยู่กับบ่กินนอน ย้ายควายแล้วเฮาก็มาเอาเบอร์ตองทุกคนเลยเอาเบอร์ตองไม้เด้ง เอามืออัน ปกมุ้ยทุกคนเลยมุ้ยเฮานึ่งมืออื้อเนี่ยเดี๋ยวถ้วยโกบเอามันบ่หุ้มเนี่ยมันบ่สุก เอาเบอร์ตองอันนี้มาปกเอา เบอร์ตองอันนี้นะเอาห่อหม้อหน่อไม้ก็ได้ทุกคนเลย เบอร์ตองเด้ง เห็ดทุกคน จากเห็ดไปเดี๋ยวเบิ่งก็ เห็ดอ้อทุกคน เห็ดอ้ออันอยู่หอนไม้มงพอมากนี่ทุกคนเลย นะ เห็ดเปาะทุกคน เห็ดเปาะอันนี้นะ เดี๋ยวเฮาสิปิดเอาทุกคนเลย เอาเห็ดนี่ได้มาเก๋ง่ายแบบนี้ โอ้คักอะไรทุกคน งามมาดิ ได้เห็ดแล้วทุกคนเลยได้เห็ดแกงกินง่ายแล้ววันนี้พยายามมัน <laughs> ซ้อนมื้อเช้าเดี๋ยวบ่ถึกทุกคนบ่หมานซ้ำยามซ้อนกะการป่าเมื่อคืนนี้ก็บ่หมาน ได้เห็ดนี่แหละมื้อแกงง่ายบัดนี้ หัวทุกคนเลย หัวคือบ่ตรงเด้ง อย่าแตะเอาตรงกะ ยี่ได้ทุกคนเลย ได้เลย งูเฮามากินทุกคนเลย งูที่เฮามากินถ้าเฮาบ่ได้อันเอาน้ำอมไว้นี่ เอาอันผักหอมห่อทุกคนเลยเอาดอกผักหอมห่อหอมเป เมื่ออันแกงเสื้อเฮ็ดทุกคนเลย หอมแซ่บ แกงเสื้อเฮ็ด ไปเอาไฟตู้อยู่หั่นพร้อม ใบก็ได้หน่อยนึง มาแกงมาฮอดกับไฟหมดไปทุกคนเลยไฟหมดมาอื้อหมดมาละโอ้ย ปิดไฟก่อน คนถ้าจะปกไว้แบบนี้มันจังชุกไว้ ตาตีนเฮ็ดปานนี้กันทุกคนเลย ตาตีนเฮ็ดแกงง่าย เฮ็ดเปาะอันนี้เนี่ย มาเป็นเปาะเปาะอยู่นะคือตีนมันนี่ทุกคนเลย มาเบิ่งแม่เฒ่าย่อยเก็บคาบทุกคนเลย เพิ่นมาเก็บอยู่หน้า Larnoy นี่เก็บคาบเมื่อยอมเสื้อดำ ทุกคนแม่เฒ่าเพิ่นเก็บอยู่ อันเก็บเมื่อนี่นะเฮ็ดได้เลย
มือแล้วก็เช เชแล้วก็โกน
เสแล้วก็โกนแม่เฒ่าเพิ่นว่าทุกคนเลย
โกนแล้วก็มานอนแล้วก็เย็นเอาเบ้อ
เฮากะบ่ทันเคยเฮ็ดจักเทื่อทุกคนเอ้ยได้ยินตาแม่เฒ่าเฮาเว้าแต่เก่าพู้นเราเฮ็ด แต่ตอนนี้แม่เฒ่าเพิ่นเฮ็ดบ่ได้แล้วแม่เฒ่าเพิ่นเฒ่าแล้วตาบ่เห็นหุง บัดแม่เฒ่าย่อยเพิ่นแซเพิ่นโกนเฮาจังพาทุกคนไปเบิ่งทุกคน ตอนนี้เพิ่นกำลังเอาใบข้ามมือแซอยู่นะ
เชใช้ปูน มื้ออื่นก็โกนแล้วมื้อเช้าก็โกน
บางกกข้ามเนี่ยสิมีแมงข้ามมาอยู่เนาะ เดี๋ยวนี้เชื่อ
เออน่าได้สามได้40
อันนี้เชื่อบ่มีแมงข้ามนะ
ได้นะข้ามไปจอบ ข้ามไปจอบเอาแหละเพิ่นกะ
เอาโฉงหน่วยผูกกระอย่างนะ
เออคงเห็นหลายแล้วเหอะตอนนั้นน่ะ
<laughs> จอบเบิ่งมืออื่นก่อนทุกคนเอ้ยสุกแล้วบ่ อายชุยชุยชุยอยู่ นี่ทุกคนสุกแล้ว เหลืองเอื้อมเพื่อมแล้ว หนึ่งมือเขาก็อุ้ยค่ะ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ฮ้อน ใหญ่ไว้ให้มันเย็นไว้ มาแกงเห็ดต่อบัดนี้ทุกคนเลย มาแกงเห็ดกินข้าวต่อนะ ตำไม่คิดเจอก่อนทุกคน เบิ่งแกงเห็ดก็ทุกคนเอ้ยสุกแล้วบ่ อุ้ยหอมห่วยห่วย บ่งสั้นบ่มีบ่งยาว ซีมบ่ก่อนทุกคน ซีมบ่ก่อน แซ่บทุกคน แซ่บปรุงก่อนบัดนี้
ขึ้นมาไม่สามารถเอา
ซื้อละถ้วยนะ
เอ๊ะพี่เด้อ
เห็ดเปาะ มีเท่าเพิ่นก็มาแต่เก็บข้าวไปทุกคนเอ้ยส่วนเพิ่นมากินข้าวเพิ่นมาได้แล้วแลแกงเฮ็ดซุกแล้ว
กินได้กูนี่อ้าว
เอามากินข้าวนำกัน ไม่เท่าเพิ่นมาแต่เก็บข้าวทุกคนนะ ข้าวเพิ่นกะเต็มกระต้านุ ได้มาก็หลาย
กระต่ายกับกระต่ายห้าดอก ไม่เท่ากับกระต่ายห้า
มาทุกคนกินข้าวเทงน้ำกัน กินกันกินกับนึ่งมื้อกับแกงเฮ็ดนี่แหละยาปลาซ้อนมื้อเช้านี่กับประมาณซ้ำก้านขึ้นนี่กับประมาณบ่ได้
นะมืออีเมกระดำนะ
มือยอมข้ามเนาะ
มือกระดำ อีกูวะ อีเมแกเฮาได้ขนมแล้ววะ เฮาอย่าอันนั้นได้วะ อย่าป้อนเฮาป้าเฮานะเฮาสิป้อนเฮาสิเอาเองป้อนเฮาป้านะวะ กูก็เอาท่าป้ามันแล้ววัน
เฮ็ดก็เฮ็ดเท่าเลย บานเร็ว มาทุกคนมื้อนี้มาหน้ากับเมพร้อม พอนะไปหน้าอีบอนนึงทุกคนเลย
ไปข้าวนำกันเด้อ
หน้าบอนละหน่อยกับบ่ไล่ไปยามตีมื้อนั้นแหละเราไปจอบหน้า แม่เฮาหน่อย เพิ่นมาเก็บข้าวแม่มันชวนเพิ่นมากินข้าวนำกันทุกคน
มากินข้าวไม่เท่าย่อยเด้อ
มือดำ
แซ่บได้มือดำมือกำ
มือเก็บข้าม
มือยอมข้าม กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วกะขอจบคลิปไว้ซ้ำนี้ ขอบใจหมดทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมเพื่อเป็นกำลังใจให้ Larnoy เด้อแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย